ท่านนั้นหลายถ้าหากว่าท่านฟังเสียง จะรู้สึกว่าเสียงไม่ปกติ ก็ขอยอมรับว่าวันนี้เป็นไข้ และไข้หวัดนี่กินมาหลายวันแล้วแต่บังเอิญวันนี้นอนไม่หลับ ในเมื่อนอนไม่หลับก็เห็นว่าเสียงพอไปได้ก็ลุกมาทำงาน ก็ขอรายงานย้อนไปนิดหนึ่งที่เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัท พบเมื่อวันที่6กับวันที่7กรกฎาคม 2533 ไม่วันเข้าพรรษา ตอนนั้นเท้าปวดมาก เนื่องจากเท้าบวม แต่ว่าพอมาวันที่7เวลาตอนบ่ายประมาณบ่ายโมง เท้าแทนที่จะบวมเฉยๆมันกลับพองขึ้นมา เป็นน้ำใสๆเวลานี้ก็ยังไม่หาย นี่เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บถ้าถามว่ามีหมอรักษาไหม ก็ตอบว่ามี12หมอไทย แล้วก็2หมอเจ๊ก ก็ต่างคนต่างร่วมกันทำการรักษา ตอนนี้ไปก็จะขอเล่าความเป็นมา ตอนนี้เป็นเล่มที่18ลืมบอกไป ความเป็นมาของเล่มที่18คือว่าเมื่อถึงเขาชอนเดือ ตอนนั้นก็ปรากฏว่าหลวงพ่อปานท่านรู้จักกันกับพระที่เขาชอนเดือ ความจริงพระที่เขาชอนเดือนี่รู้สึกว่าอายุจะน้อยกว่าหลวงพ่อปานมาก ท่าน ถ้าจะประมาณอายุจริงๆก็ประมาณ50เศษ หลวงพ่อปานเวลานั้น60เศษ ท่านมีท่าทางกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงมีการคล่องตัวมากก็อยู่เขาชอนเดือนี่มารู้จักเอาตอนสมัยหลังสมัยที่มาอยู่ชัยนาทแล้ว เมื่อไปพบถ้ำนั้นเข้าจึงได้ทราบ ว่าถ้ำนี้เราเคยมา เมื่อสมัยมาธุดงค์ แล้วก็เดินไปทั่วๆบริเวณทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนของเก่าหมดก็แน่ใจว่าเป็นถ้ำนี้ แต่ว่าเวลานั้นเป็นป่าชัดบรรดาท่านพุทธบริษัท กลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าสะหอนจากบ้านก็แสดงว่าไกลบ้านมาก พอเข้าไปพักท่านก็มีอัธยาศัยดีมาก ท่านจัดสถานที่ให้นอนเป็นหลืบของเขาหลืบของถ้ำเหมือนกับเป็นห้องนอนนอนกันแบบสบายๆไม่รวมกัน ไม่ต้องปักกรด แต่ว่าพอตื่นขึ้นเช้าเวลาสายๆนิดหน่อย ท่านก็ถามหลวงพ่อปานว่าจะฉันข้าวไหม หลวงพ่อปานบอกว่าฉันตามปกติ แต่ความจริงการไปคราวนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทหลวงพ่อปานก็ดีคณะที่ไปร่วมก็ตาม กินข้าวจากเทวดากินข้าวจากนางฟ้ากัน แต่ว่าพอตื่นเช้าวันนั้นหลวงพ่อปานไม่สั่ง ให้ออกบิณฑบาตตามปกติ ก็ถือว่าคำสั่งต้องเป็นคำสั่งเมื่อไปกับหัวหน้าและครูบาอาจารย์ ในเมื่อท่านสั่งไหนอย่างไหนเราทำอย่างนั้นท่านไม่สั่งเราไม่ทำ ก็คิดว่าวันนี้เราจะกินข้าวกันที่ไหนนั่นก็เป็นเรื่องของท่านถ้าไม่มีข้าวจะกินแล้วก็อยู่ที่ธรรมปีติ คำว่าธรรมปีติหมายความมีความอิ่มใจในธรรม ถ้าจะถามว่ามีความอิ่มใจพอแล้วหรือ ก็ต้องตอบว่าการเดินทางเหล่านั้นมีความอิ่มใจพอมากเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามีครูบาอาจารย์ ควบคุมไป และประการที่สองรอบๆข้างก็มีท่านที่มองไม่เห็นตัวด้วยตาเปล่าคุมไปมาก ถ้าไม่มีการสดชื่นมาก พอตอนสายมานิดหนึ่งพอตะวันขึ้นก็ไม่สายมาก 10 โมงเช้าได้หรือมั้ง พระเจ้าของถิ่นก็ถามว่าจะฉันข้าวไหม หลวงพ่อปานบอกว่าฉัน ท่านก็เอื้อมมือไปหยิบหม้อดิน ไม่เอี่ยมแต่ความจริงนั่งอยู่ที่นั่นก็มองไม่เห็นหม้อดิน ไม่ทราบว่าท่านวางไว้ที่ไหนแต่ว่าเวลาเมื่อท่านต้องการท่านเอื้อมมือไปหยิบปั๊บได้หม้อดินมาหนึ่งลูก เอาน้ำใส่ไปหน่อยหนึ่ง เอาข้าวสารใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็ปิดฝา ท่านถามว่าฉันแกงบอนไหมหลวงพ่อปานบอกว่าฉัน ท่านก็เอื้อมไปหยิบเอาบอนมาตัดไม่ต้องปอก ตัดเหมือนกับที่เขาแกงกันแล้วก็ใส่ในหม้อ น้ำใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็ฝาปิด หลังจากนั้นท่านก็คุยกัน ไปสักครู่หนึ่งท่านก็ถามหลวงพ่อปานมาหิวหรือยัง เห็นจะเป็นเวลาประมาณทักบ่ายทัก 2 โมงเช้า ตอนนี้ก็ซ้ำกับเรื่องเสียงพ่อปาน ก็ต้องขอเล่าให้ฟังและจะขยายฟังต่อไป เพราะว่าในหนังสือพ่อปานนั้นพูดรวบรัดมาก เวลานั้นก็ป่วย มันใกล้จะตาย ในเวลานี้อาการทั้งป่วยทั้งแก่แล้วใกล้จะตาย ก็ต้องนำเรื่องราวต่างๆที่คนเขียนภายหลังไม่สามารถจะเขียนได้ เพราะไม่รู้เรื่องความเป็นมาจริงๆเอามาเขียนไว้เล่าสู่กันฟังไว้ ก็เป็นนั้นว่าในเมื่อพระปานบอกว่าหิวแล้ว ท่านก็เปิดหม้อข้าวขึ้นมาข้าวสุกเต็มหม้อ มีควันคลุ้งแสดงว่าข้าวสุกข้าวสุกแล้วยังร้อนมากเมื่อมันก็ยกลงจากเตาใหม่ๆ แต่ความจริงก็ตั้งกับพื้นดิน แล้วก็เปิดฝาหม้อแกงขึ้นแกงเต็มหม้อ เอามากินรสชาติเหมือนแกงบอนธรรมดาธรรมดาอร่อยมาก นี่ก็เป็นส่วนพิสดารส่วนหนึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านผู้ฟังเข้าใจว่าคนที่ฟังหลายๆคน อาจจะมีความเห็นไม่เสมอกันแต่อาตมาก็ไม่ค้านความเห็นของท่าน นี่เป็นเรื่องของอภิญญา ในเมื่อกินข้าวเสร็จ ท่านก็คุยกันแล้วก็ท่านก็หันมาถาม ว่าคุณสององค์นี่สนใจเรื่องฤทธิ์ไหม อีกสององค์ท่านตอบว่าสนใจเรื่องฤทธิ์ หลวงพ่อปานบอกว่าสององค์นี่เขาชอบเล่นฤทธิ์มาก แต่อีกองค์หนึ่งนี่ไม่ชอบ ชอบรู้เห็นโดยเฉพาะ ไปได้ตามกำลังใจที่เรียกว่ามโนยิทธิ ชอบเล่นทางใจมากกว่าเล่นทางกาย ท่านก็เลยหันมาถามอาตมาบอกว่าทำไมไม่ชอบเล่นทางกายล่ะ เราไปสวรรค์เราไปนรกด้วยกายตนเองนะเป็นการดีนะ ก็ตอบท่านว่าผมก็คิดผมมีความรู้สึกว่ามีการเหมือนกัน การไปด้วยกายก็เป็นของไม่แปลก การไปด้วยใจก็เป็นของไม่แปลก เพราะเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เวลาตายจริงๆไม่ได้นำร่างกายไปด้วยผมเลยไม่สนใจ ท่านมองหน้านิดหนึ่ง ท่านบอกว่าความจริงเป็นของไม่เกินความสามารถใช่ไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่แน่ใจครับ มันจะเกินความสามารถหรือไม่เกินความสามารถผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมไม่นิยมใช้มัน ผมใช้เฉพาะใจอย่างเดียว ท่านด้านกายเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าท่านห้าม ในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านห้ามก็เกรงว่าจะเผลอ ถ้าเผลอเป็นการผิดพุทธบัญญัติ อาจจะมีโทษ คำว่ามีโทษอย่างนั้นก็ไม่ทราบว่าท่านปรับโทษอะไร ท่านก็เลยบอกว่าก็ดีเหมือนกัน ถ้ามีความสันโดษอย่างนั้นก็ดี ถ้าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อยู่ที่นี่อยากจะเที่ยวที่ไหนก็บอกให้ทราบ ก็ถามท่านว่าท่านอยู่ที่นี่มานานหลายปีไหม ท่านบอกว่าอยู่ที่นี่มาเกิน10 ปี ถามท่านว่าท่านฉันข้าวแบบนี้หรือท่านบอกท่านปกติท่านไม่ได้ฉันเลย ท่านอยู่ที่ธรรมปีติ ก็มีความสนใจมาก ก็ถามว่าธรรมปีติเป็นยังไงครับ ท่านบอกว่ามีความอิ่มโดยธรรม ก็ถามว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้านิโรธสมาบัติใช่ไหมท่านบอกว่าคนละอย่าง ธรรมปีติกับนิโรธสมาบัติคนละอย่างคนละอย่างผมไม่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ ก็ถามได้บอกว่าในเมื่ออยู่องค์เดียวอย่างนี้อยู่ป่าอย่างนี้มีการสงัด ก็น่าจะเข้านิโรธสมาบัติได้ท่านบอกว่านั่นเป็นขั้นตอนของธรรมะ การปฏิบัติเราต้องรู้จริง นิโรธสมาบัติเป็นภาวาระของพระอรหันต์ท่าน ก็กราบเรียนถามท่านว่าท่านยังไม่เป็นพระอรหันต์หรือ มีฤทธิ์ขนาดนี้น่าจะเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระที่ยังไม่เป็นอรหันต์ก็ยังสามารถ มีความมีฤทธิ์ได้อย่างนี้ผมก็อัศจรรย์ใจ ท่านก็รับตรงๆท่านบอกว่าผมเนี่ยเป็นพระฌานโลกี มีบางครั้งผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นพระอรหันต์ เพราะผมสามารถระงับความรักในระหว่างเพศความโกรธความโลภความหลงได้ แต่ว่ากำลังใจมันมีการหนักหน่วงเวลานี้ไม่สนใจกับอะไรทั้งหมด มีการสนใจอย่างเดียวคือฌานสมาบัติ <coughs> ที่อยู่ที่นี่ก็มีความสุขเพราะเทวดานางฟ้าท่านช่วย ท่านสงเคราะห์ สถานนี้ที่เตียนได้ทั้งหมดก็ไม่ใช่มือของผม ผมเองไม่สามารถทำบริเวณข้างถ้ำให้เตียนได้แม้แต่ในถ้ำก็ใหญ่เหลือเกิน ถ้ำในถ้ำนั้นความจริงถ้าจะตั้งสร้างกุฏิกันตั้งสักสองสามหลังถ้ำใหญ่มากปากถ้ำเล็กแต่ว่าในถ้ำใหญ่ มีหลืบมีชั้นมีตอนมีหลายตอนด้วยกัน อยู่ที่ได้ราบเรียบขึ้นมาได้ก็อาศัยนางฟ้าบ้างเทวดาบ้างท่านสงเคราะห์ แล้วก็ท่านก็คุยต่อไปว่าจากถ้ำนี้ ก็มีอีกหลายถ้ำที่อยู่ข้างๆนี้ ที่สถานที่แห่งนี้เดิมทีเดียวเป็นเมืองใหญ่ ใกล้ๆถ้ำนี้ท่านชี้บริเวณไปข้างหน้า บริเวณเป็นทุ่งข้างหน้าเป็นทุ่งใหญ่พอสมควรท่านบอกที่ตรงนั้นเป็นเมืองใหญ่ในอดีต และถ้ำที่อยู่ใกล้ๆกับถ้ำนี้ก็ดีและถ้ำอันนี้ก็ดี เป็นที่เก็บทรัพย์สินของพระราชา <coughs> เวลานี้ทรัพย์สินของพระราชามีทองเป็นต้นที่เก็บไว้ตามถ้ำต่างๆใกล้ๆนี้ยังมีมาก พอตอนสายๆหน่อยๆท่านก็ชวนไปดู ไปถึงถ้ำถ้ำหนึ่งอยู่ใกล้ชิดกันมากไม่ไกลนัก เขาติดกันอาจจะเป็นเขาเทือกเขาเดียวกัน แต่เป็นถ้ำคนละถ้ำ พอเข้าไปใกล้ๆก็เสียงอึกทึกโครมครามคลื่นคลั่นคลื่นคลั่นภายข้างใน เสียงดังสนั่นมากเพราะเหตุไม่ใช่ว่าต้องเงี่ยหูฟัง ฟังชัด เสียงท่านบอกว่านี่ ข้างในเนี่ยไม่ต้องขนของหนี ไม่มีใครเขาเอาอะไรหรอก นี่เจ้าของเดิมเข้ามาแล้วจำไม่ได้หรือ เจ้าของเดิมจะพาเจ้าของเดิมเขามาดูทรัพย์สมบัติเก่าของเขา ไม่จำเป็นต้องเอาหนี ถึงแม้จะวางไว้ข้างหน้าถ้ำนี้ก็ไม่มีใครเขาหยิบพระธุดงค์ขนาดนี้ เขาไม่หยิบเงินไม่หยิบทอง ไม่สนใจในทรัพย์สิน เสียงนั้นก็สงบไป และในที่สุดก็ต้องแหวกเถาวัลย์เข้าไปในถ้ำ ปากถ้ำนั้นเล็ก คำว่าเล็กก็หมายความว่าคนเดินลอดได้ มีความกว้างสัก2 วาไม่ถึง2 วาดี แต่เข้าไปข้างในเป็นโพรงใหญ่มากเป็นถ้ำกว้างมาก เข้าไปดูทรัพย์สินต่างๆวางเรียงรายก็สวยสดงดงามทองแท่งเล็กทองแท่งใหญ่เงินแท่งเล็กเงินแท่งใหญ่ แต่เครื่องประดับโดยเฉพาะทองจริงๆถ้าจะเทียบน้ำหนักก็ไม่ทราบว่าน้ำหนักเท่าไหร่เพราะมันวางเป็นกำแพง วางเรียงกันเป็นระเบียบเป็นกำแพงยาวเหยียดเครื่องประดับประดาสวยสดงามเครื่องกษัตริย์ก็มี ก็รวมความว่าไปเจอทรัพย์สมบัติเก่า ก็ถามท่านว่าใครครับที่ว่าเป็นเคยเป็นเจ้าของ ท่านหันมาถามเอาหาอาตมาบอกคุณนั่นแหละเคยเป็นลูกของกษัตริย์เมืองนี้ ถามว่าสมัยไหนท่านบอกสมัยโพ้นโน้นตั้งแต่คนไทยยังไม่เข้ามา ไทยชุดใหญ่ยังไม่เข้ามาทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ แต่ในระหว่างนั้นเป็นเมืองย่อมๆเขตของเมืองก็ไม่กว้างไม่กว้างขวางนัก จากนี่ไปทางด้านทิศใต้ก็เลยเมืองชัยนาทไปถึงเมืองสรรบุรี เวลานั้นเมืองชัยนาทก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งเมืองสรรบุรีก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งเป็นประเทศประเทศหนึ่ง แต่ว่าขึ้นกับเมืองนี้ ทางด้านทิศตะวันออกไปก็ไม่เลยลพบุรีไปนิดหน่อยประมาณพระพุทธบาท ทางด้านทิศเหนือก็เลยท่าตะโกไปนิดหน่อย ทางด้านทิศตะวันตกก็เลยเมืองนครสวรรค์ไปนิดหน่อยเป็นอาณาเขตไม่มาก ก็ถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งเป็นประเทศประเทศหนึ่งแต่เป็นประเทศมหาอำนาจ ก็พากันดูทรัพย์สิน ท่านก็บอกว่าทรัพย์สินอีกจุดหนึ่งของคุณ ยังมีอีกแห่งหนึ่งเป็นอยู่ที่ถ้ำหลังเมืองชัยนาทแล้วผมจะพาไปดู เมื่อชมที่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาปากถ้ำ <coughs> ความจริงดูหลายถ้ำถ้ำเล็กๆถ้ำใหญ่เป็นทรัพย์สินมากมายเหลือเกิน ถ้าพูดอย่างนี้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าลืมอำนาจของผี สิ่งใดก็ตามที่ผีเฝ้าไว้ถ้าผียังไม่ยอมให้ ท่านจะไม่พบของนั้นเมื่อเข้าไปในถ้ำนั้น <coughs> ถ้าผียอมให้เมื่อไรก็จะพบของนั้น ที่พูดอย่างนี้ก็คิดว่าเวลานี้คุณต้องการทรัพย์สินมีมาก บางทีอาจจะลองพิสูจน์ แต่ความจริงถ้าท่านมั่นใจในตัวเองของท่านว่าท่านพูดกับผีได้ ก็เชิญไปพิสูจน์ได้ หลังจากนั้นเมื่อออกมาจากถ้ำนั้นแล้วชมกันพอดีพอควรก็ประมาณบ่าย 1 โมง ท่านก็พาไปหลังจังหวัดชัยนาท ความจริงถ้าจะเดินกันจริงๆต้องใช้เวลาประมาณ1 วัน แต่ว่าท่านเดินพาชมนกชมต้นไม้ไปเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏว่าถึง ถ้ำนั้นเวลานี้มารู้จักทีหลังเขาเรียกว่าเขาพลอง เวลานี้เป็นวัดอยู่ที่เป็นสำนักสงฆ์อยู่บนยอดเขาพลองมีอยู่ ก็พาไปที่ถ้ำถ้ำหนึ่งเป็นปากถ้ำเล็กๆ แล้วก็มีหินสีขาวๆอยู่ก้อนสองก้อนเป็นสัญลักษณ์ อีกแถบหนึ่งมีหินวางเรียงรายกัน คล้ายๆหินเข้ามาปะใหม่แต่เกาะกันแน่น ไม่เรียบร้อยมาที่อื่นท่านบอกตรงนี้เป็นปากถ้ำ เวลานั้นกษัตริย์เมืองนั้นก็เอาทองมาเก็บที่นี่ ข้างในเป็นถ้ำใหญ่ ก็ถามท่านบอกจะเข้าไปดูได้ไหม ท่านบอกทางเข้าไปดูมีไม่ต้องลัดหินเข้าไปหรอกทางนี้มีท่านเดินนำหน้าเข้าไป ปากถ้ำก็กว้างประมาณสัก2 วาเข้าไปก็เล็กเข้าทุกที เข้าไปหน่อยหนึ่งพบว่ามีน้ำ พอมีน้ำก็เห็นเข้าไปก็เจองูหงอน งูหงอนนอนอยู่ชูหัวขึ้นดูท่านก็เรียกว่าท่านมหานาคา ปรากฏว่าบอกว่าลูกชายท่านมาแล้ว อยากจะดูทรัพย์สิน ท่านงูมหานาคาก็หายไปทันที อีกประเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏเป็นคนเดินออกมาจากข้างใน วันนี้มนต์ครับ ใครจะชมอะไรบ้างก็เชิญชมตามสบาย ผมเป็นคนเฝ้า ก็เลยแปลกใจถามว่ามหานาคาคือใครครับ ท่านบอกว่ามหานาคานี่เป็นเทวดา แล้วก็เป็นเทวดาชั้น ของทิศใต้ คือที่น่ะ เป็นเทวดาของทิศใต้ทิศใต้นั้นนะตะวันออกตะวันตกขอโทษวันทิศตะวันตก คือเป็นท้าววิรุณปักษ์ คือถ้ามหานาคานี่คือกษัตริย์องค์กร เมื่อก่อนที่จะตายก็ยังมีความฝังใจในทรัพย์สินที่ตนอยู่ ที่ตนเก็บไว้ การเก็บทรัพย์สินให้เก็บไกลเมืองออกมาเพราะเป็นการป้องกันคิดว่าถ้าข้าศึกเข้ามายึดเมืองทางโน้น ก็ยังมีทรัพย์สินส่วนนี้จะใช้ต่อไป นี่เขาเป็นการป้องกันเขาไม่แน่ใจว่าจะมีข้าศึกมาโจมตีไหม จึงเก็บไว้ที่นี่เพื่อใช้สอยเพื่อว่าต้องถอยทัพหนีออกมาจากเมืองหลวง อาจจะมายับยั้งตั้งฐานที่นี่ก็ได้ ใช้ทรัพย์สินส่วนนี้ไปพลางๆก่อน <coughs> ก็มีมากพอสมควร เมื่อเข้าไปชมก็พบว่าทองแท่ง ถ้าคิดเป็นตันนี่ก็คือคิดว่า มองดูแล้วคิดว่าเลย4 ตัน ก็ไม่น้อย เฉพาะทองแท่งใหญ่นี่ทองแท่งเล็กๆย่อมๆยังมีอีกสั้นๆแต่คิดเฉลี่ยแล้วจริงๆทั้งหมดเกิน10 ตัน <coughs> นั่นก็ท่านถามว่าท่านมหานาคา ที่แรกท่านคุยกับนาค และตอนนี้มาคุยกับคน คนรูปร่างหน้าตาดีท่านถามว่ามหานาคาท่านจำลูกชายท่านได้ไหม ท่านผู้นั้นบอกท่านจำได้ เพราะจำได้จึงมาคอยปกติไม่ได้อยู่ที่นี่ วันนี้มาคอยอยากจะชี้ดูทรัพย์สินว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อต้องการเมื่อไรเอามาเอาได้เมื่อนั้น จุดธูปบอกโยมก็แล้วกันเป็นของไม่ยาก ในเมื่อท่านอนุญาตก็ยอมรับว่าถ้าจำเป็น ก็จะมานำไปใช้ แต่ว่าการนำไปใช้ก็เกรงอันตรายจากโจรผู้ร้ายท่านก็เลยบอกว่า เรื่องโจรผู้ร้ายเป็นของไม่แปลก ในเมื่อการนำไปจะให้ไปทีละน้อยแล้วก็ป้องกันไม่คนเห็นไม่คนรู้ไม่คนทราบ สมมติว่าใส่ถุงแล้วใส่ไถ่ไป เขาจะมีความเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่นไม่ใช่ทอง นี่เป็นเรื่องของในการธุดงค์ของนั้นเป็นอานุภาพของพระ เมื่อคุยกับท่านตามสมควรก็ถามท่านบอกว่าเวลานี้ท่านต้องเฝ้าทรัพย์อยู่ที่นี่หรือ ท่านก็บอกว่าความจริงนะจิตมันห่วง ห่วงกังวลถึงพวกคุณนี่แหละ เกรงว่าจะไม่มีทรัพย์สินเป็นเครื่องกินอยู่กันไปเกิดในต่างถิ่น แล้วก็ไม่ทราบว่าทรัพย์สินของตนมีอยู่ แต่ว่ากังวลอย่างอื่นนอกจากนี้ก็ไม่มีแต่พอตามปกติแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมก็อยู่ที่วิมานของผม เป็นวิมานอยู่ตั้ง ในอำนาจของท้าววิรุณปัก ทางทิศตะวันตก ก็เป็นว่าคุยกันชั่วคราวท่านก็ถามว่าต้องการทรัพย์สินไหม ก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้กำลังธุดงค์ เรื่องการต้องการทรัพย์สินนั้นไม่มีถ้าก็ต้องการทรัพย์สินเมื่อไรอาบัติก็เกิดเมื่อนั้นนั่นคือมดแดงจะกัดตาย ท่านก็ชอบใจ แต่หลวงพ่อปานก็ไม่ถามด้วยว่าลูกชายเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้ทรัพย์สินนี้ไหม ท่านก็ยิ้ม ท่านบอกว่าถ้าลูกชายผมเชื่อท่าน ก็ไม่มีโอกาสได้ทรัพย์ได้ใช้ทรัพย์สินส่วนนี้และส่วนอื่น ส่วนน้อยก็ไม่ได้ใช้ส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้ ถ้าลูกชายผมไม่เชื่อท่าน ถ้าเขาสึกออกไปเขาก็มีสิทธิ์จะได้ใช้ หลวงพ่อปานก็ถามว่าถ้าเขาสึกออกไปเขาจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ ท่านก็ตอบว่าคนที่สึกมาเป็นฆราวาสคนที่มีความสุขจริงๆไม่มีมีแต่ความทุกข์ หลวงพ่อปานจะถามว่าอยากให้ลูกชายสึกหรือไม่อยากให้ลูกชายสึก ท่านก็บอกว่าผมไม่อยากให้ลูกชายสึกครับ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์นี่มาเต็มไปด้วยความทุกข์ผมเป็นมนุษย์มาแล้ว เวลานี้ถึงแม้ผมจะเป็นเทวดาก็จะมีความเหน็ดเหนื่อย ต้องมีภาระ เวลานี้พระทั้งหมดที่มานี่ อย่างต่ำก็เป็นพระทรงฌานโลกี ก็บางท่านก็ทรงฌานโลกุตระ คือเป็นพระอริยเจ้า ก็ผมอยากจะให้ทุกท่านหวังนิพพานมากกว่าผมเองก็เช่นเดียวกัน ผมเองเคยฟังพระเทศน์ขององค์สมเด็จพระพุทธวันคือพระพุทธเจ้าสมัยที่ท่านยังทรงพระชนอยู่ ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระบรมครูครั้งเดียวก็เป็นพระโสดาบัน เวลานี้ผมก็เป็นพระโสดาบัน ผมก็ไม่หวังในลาภยศสรรเสริญสุขในความเป็นมนุษย์ต่อไปต้องการนิพพานจุดเดียว เมื่อคุยตามสมควรแล้วพ่อปานก็ถามว่า ลูกชายออกเดินทาง มาธุดงค์อย่างนี้จะให้การคุ้มครองไหม ท่านบอกต้องให้การคุ้มครองที่ครับ ความจริงเมื่อหลังก่อนออกจากวัดเนี่ยผมก็มาด้วยนะ แต่ความจริงไม่ได้พบผมเฉพาะที่นี่ผมมาด้วยแล้วก็มากันหลายคน มากันมากตามที่ทุกท่านเห็นแล้ว พ่อปานก็ขอขอบคุณท่าน หลังจากนั้นก็ลาท่านกลับ ท่านบอกว่าถ้ากลับผมจะไปส่ง แล้วท่านก็เดินนำหน้า พอเดินนำหน้าออกมาปรากฏถึงเขาแหลม หลังตาคลี ท่านแวะเข้าไปอีกจุดนั้นแต่ว่าที่เขาแหลมนี่ทรัพย์จุดหนึ่งของเราก็ยังมีอยู่ที่นี่ เวลานั้นเราเกรงสงครามมันจะเกิดขึ้นต้องเอาทรัพย์ทองคำมาฝังไว้ในที่ต่างๆกัน ออกจากเขาแหลมแล้วก็เดินเรื่อยๆไป ใช้เวลาไปเดี๋ยวเดียวก็ถึงถ้ำชอนสระเดขอโทษถ้ำชอนเดือ ก็ไปอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องนี้เราคุยกันไว้เผื่อตาย เป็นวันแรกที่เข้ามาอยู่เขาชอนเดือคือวันรุ่งขึ้น พบกับสิ่งมหัศจรรย์ก็คือพระไม่ต้องฉันข้าว แล้วก็ได้พบทรัพย์สมบัติเก่าๆที่ผียืนยันว่าเป็นทรัพย์สมบัติของเราเอง ถ้าถามเรื่องความรู้สึก ว่าการเห็นทองคำ เห็นเพชรนิลจินดาเห็นของมีคุณค่ามากมีความรู้สึกยังไง ก็ขอตอบตรงๆเวลานั้นใจมันจืด ถ้าพูดถึงรสอาหารใจมันจืดสนิท เพราะจิตใจกำลังทรงอารมณ์อยู่ในเรื่องของธุดงค์ ไม่มีความรู้สึกอยากได้ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่ตอนหนึ่งว่าเดิมทีเดียวทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเรา คำว่าของเราเราเคยครอบครองทรัพย์สมบัติส่วนนี้อยู่ หลังจากนั้นเราก็ตายไปแล้วนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ เราจึงยังมาโผล่ขึ้นที่นี่และเพิ่งมารู้ข้างหลังนี่ว่านี่เป็นทรัพย์สินของเรา แต่หากว่าเราจะปกครองทรัพย์นี้ต่อไปอีกเราก็ตายอีก ความแก่ความป่วยความตายเป็นของปกติ ในเมื่อมันจะต้องตายอีกเพราะทรัพย์สมบัติการมีทรัพย์สินก็ไม่เกิดประโยชน์ ความรู้สึกเวลานั้นก็เฉยๆรู้สึกแต่เพียงว่าก็ดีเหมือนกัน ในสมัยหนึ่งในชีวิตของเราที่ท่องเที่ยวในภพต่างๆก็เคยเป็นลูกของกษัตริย์ และจะได้เป็นกษัตริย์หรือเปล่าก็ไม่ทราบกษัตริย์เมืองเล็กๆถ้าจะเทียบเวลานี้ก็ประมาณเนื้อที่ส่วนหนึ่งจังหวัด แต่ภายในเขตเล็กๆก็ยังมีเมืองขึ้นอยู่ 2-3 เมือง ก็ ถ้าจะหันไปดูภาพสมัยเก่า เวลาเหลือ1 นาที หันไปดูภาพสมัยเก่ามันก็เป็นเมืองย่อมๆมีคนไม่มากไม่มายนักแต่ว่าเวลานั้นทองมาก ที่ทองมีมากเพราะกษัตริย์เก็บภาษีในการหาทอง และกษัตริย์ก็เกณฑ์ให้ทหารคนแล้วข้าทาสหญิงชาย เรียกไพร่เอางี้กันแล้วกันราษฎรดีกว่า <coughs> ให้ราษฎรเป็นคนล่อนทองและปันส่วนกับกษัตริย์ กษัตริย์ได้มากราษฎรได้น้อยแต่เขาก็มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างเขาแลกกันในทอง <coughs> แหล่งทองมีหลายจุด <coughs> อย่างแหล่งทองลพบุรีก็มีแหล่งหนึ่ง แล้วแหล่งทองที่อำเภอท่าตะโกก็มีแหล่งหนึ่ง และแหล่งทองที่อำเภอสันบุรีก็มีแหล่งหนึ่ง ขอโทษเวลามันหมดแล้วนี่นะ สัญญาณบอกหมดแล้วบอกหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านสวัสดี